สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้ครับเราเราจะพาไปทำ quest เมลอนนั่นเองครับผมมันชื่อเต็มๆนะครับ ชื่อ quest เต็มๆนะครับว่าเมลอนนั้นเดี๋ยวข้าจะหั่นให้เองนะฮะ ก็นะครับมันจะมี quest หลักหลักๆ มันจะมีมีอยู่สี่ quest นะครับผมก็เดี๋ยวผมไล่ไล่ทำโดยเลยแล้วกันนะครับผมมันจะมี quest หนึ่งที่ทำได้ครั้งเดียวแล้วก็อีกหลายๆ quest ที่ทำได้หลายๆครั้งนะครับผมอารมณ์ quest หลัก quest รองนั่นแหละครับ ก็ถ้าใครจะทำ quest นะครับ ก็มาเริ่มทำที่กิฟเฟนนะครับผมก็มาที่กิฟเฟนแล้วก็ save ก่อนนะครับผมน่าจะไปกลับไปกลับหลายรอบนะครับผม เอ็น พี ซี ตัวแรกนะครับที่เราต้องไปหาคือตัวนี้นะครับผมนี่ครับก็จากคาฟ้าอยู่ใกล้ๆนะมาทางซ้ายนิดนึงแล้วก็เดินอ้อมมานะครับผมอ่าแล้วก็คุยกับเขานะผมคุยปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ครับอ่าเขาจะคุยเรื่อง Sweet Melon นะครับผมอ่าก็บอกว่าโดนอ่าไอโปลิงสีเขียวๆนะครับผมมันเป็นกำจัด Sweety นะครับผมมันเป็นโปลิงนั่นแหละสีเขียวๆแล้วก็เป็นลายเมลอนนะครับผมอ่ามันเป็น monster กิจกรรมนะครับช่วงนี้ก็จะมีทุก map เลยนะครับย้ำว่าทุก map จริงๆครับนอกดันในดันมีหมดนะครับผมอ่ามันก็ให้เราไปหามาสิบอันนะครับผมเราก็ไปหาเลยครับผมนี่อยู่กิฟเฟนนะครับอยู่ใกล้ map ไหนก็ไปนะครับผมแต่ที่กิฟเฟนมันจะมีดันเห็ดกิฟเฟน dungeon ชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่ง map เล็กมากนะครับผมก็น่าจะใช้หา Sweet Melon ได้ดีอยู่นะครับผมเพราะ map มันเล็กครับโอกาสเจอแล้วก็เยอะนะครับผมอ่าตายแล้วมันเดี๋ยวมันก็เกิดอยู่แถวนั้นแหละนะฮะนี่วิ่งลงไปเลยครับตึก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 นะฮะปึ๊บมาแซงไนท์ครับแซงไนท์เรามีเป็ดนะครับผมวิ่งวิ่งครับวิ่งโอเคมาแล้วครับนะฮะโอเคทำหน้าที่ครับผมไหนเมลอนอยู่ไหนอุ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้โปโปลิงนะฮะผิดตัวผิดตัวอันนี้โปโปลิงนะครับผมมันจะเป็นลายแบบลายเมลอนเลยอ่ะหาก่อนหาก่อนอ่าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยอ่าอ่าเอามาไกลๆมาไกลๆนะผมเดี๋ยวโปโปลิงกินนะโอเคนี่ครับตัวแรกครับผมไม่ได้อะไรนะผมเราก็ต้องตีไอ้เมลอนเขียวๆนี่แหละไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะได้สิบอันนะครับแต่ทางที่ดีนะครับผมว่าเผื่อไว้ดีกว่านะครับผมเพราะมันใช้เยอะนะครับผมอ่าแป๊บหนึ่งนะครับผมเคลียร์เคลียร์สปอร์ก่อนอ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะตีเข้าทีละหนึ่งนะครับผมปึ๊บหาหาเมลอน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 อยู่ไหนนะผมนี่นะครับเราก็หาไปเรื่อยๆนะครับผมก็เอาสักยี่สิบอันนะครับเพราะต้องส่ง quest สิบอันใช่ไหมแล้วก็มีอีก quest หนึ่งที่ต้องส่งอีกสิบอันเหมือนกันนะครับผมก็หาเตรียมไว้เลยยี่สิบอันนะครับผมตอนนี้ผมก็หาก่อนแล้วกันนะ อ่า เรียบร้อยนะครับผม หลังจากเก็บครบ สิบ อันตามที่มันบอกแล้วนะครับผม นี่ครับ ก็ผมก็มีอยู่ นี่ครับ ยี่สิบ อันแล้ว ผมเก็บมาเผื่อนะครับผม ยังไงก็ต้องใช้แน่นอนนะฮะ ก็กลับมาคุยกับคุณลุงครับ นี่ปุ๊บ อ่า โอเค ก็เป็นอันจบ quest ที่หนึ่งนะครับผม quest ที่หนึ่งก็คือเดี๋ยวฉันจะหั่นเมลอนเองนะครับผม ก็จบ quest ไปนะครับ เราจะได้ Sweet Melon Juice มา ห้า อันนะครับผม quest ต่อไปนะครับผม quest ต่อไปนี่ก็คุยกับลุงเหมือนเดิมนะครับผม quest นี้เป็น quest เสริมนะ ทำได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้เป็น quest ที่เราต้องการนะ เพราะมันทำแล้ว ทำครบ แปด วันจะได้คอร์สเมลอนนะครับผม ซึ่งคอร์สเมลอนเนี่ย สุดยอดมากนะครับ ทำให้เราเดินเร็วและเพิ่ม Attack กับ M Attack สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าแจ่มแมวมากนะครับผม อยากได้นะครับผม ก็แต่ก็ต้องรอกันหน่อยนะ นี่ครับ คุยกับคุณลุงนะ ต้องผ่าน quest เมื่อกี้ก่อนนะที่ผมบอกนะครับ แล้วก็คุยกับลุงเลือกข้ามาช่วยงานนะผม ปึ๊บ อ่า นี่ครับผม แล้วคุณลุงเนี่ยก็จะให้ไอซ์บ็อกมานะครับ แล้วบอกว่าให้ไปส่งที่ไหนนะครับ ซึ่งเรา มันจะมีทั้งหมด แปด เมืองนะ ให้ส่งวันละเมืองนะครับผม ก็มาคุยกับลุงทุกวันนี่แหละ คุยกับลุงแล้วลุงก็บอกว่าวันนี้ไปพายอนนะฮะ ที่เมื่อกี้ลุงบอกนะครับผม อ่า เมื่อกี้ลุงบอกนะครับว่าให้ไปพายอนไปส่งที่ลูกลุงเขานะฮะ วันต่อไปเป็นพอนเตล่า วันต่อไปเป็นมอลล็อก อาดิบาลัน อาเบอร์ต้า โคมโด จูโน่ นะครับ อาดิบาลัน อะไรพวกนี้นะครับผม ก็ quest เนี้ยต้องทำทุกวันนะครับผม ทำครบ แปด วันจะได้หมวกคอร์สนะครับผม โอเค เราไปทำ quest นี้กันดีกว่านะครับผม อ่า อันนี้เป็น quest เสริมนะครับผม ก็ไปพายอนนะครับผม พายอน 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 ไปปึ๊บ พายอน พายอน ไปพอนเตล่าก่อนนะครับ แล้วก็ warp ต่อไปพายอนนะครับผม อ่า ที่บอกว่ามันทำวันละครั้งนะครับผม quest นี้นะครับ เป็น quest ส่งของนะฮะ ก็ขยันขยันทำหน่อยนะครับผม จะได้คอร์สกันไวๆนะ เพราะคอร์สมีเวลาทำเจ็ดวัน เจ็ด แปดวันนะครับผม ต้องทำแปดวัน แต่ อ่า คอร์สนั้นหมดอายุวันที่สิบห้า ซึ่งมีเวลาใช้แค่เจ็ดวันเท่านั้นเองนะผมจะรีบไปไหนนะฮะ อ่า มาถึงพายอนนะครับ ก็สังเกตจุดสีเหลืองบนแผนที่ก็ได้นะครับผมจะออกไปทางขวาขวานิดนึงนะฮะ เราก็เดินมานะครับผมเดินมาครับ อ่า ปุ๊บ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  นี่ครับ นี่มันจะมีตัวเด้งตึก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 อยู่นะครับผม อ่า ก็คุยกับเขานะครับผม โอเค นี่เขาจะบอกว่าพ่อส่งมานะครับผม ปั๊บ อ่า ก็กลับไปคุยกับคุณลุงนะครับที่กิฟเฟนเหมือนเดิมนะฮะ อ่า มาครับ มาครับ ปึ๊บ เราคุยข้างนอกก็ได้นะ แต่แบบอยากให้เห็นหน้าลุงไง ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะ ได้ อี เอ็กซ์ พี หมื่นหนึ่งนะครับผม อ่า ถ้าเวลน้อยๆเนี่ยอาจจะแบบว่าชิวๆไง นะฮะ เวลเยอะมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอก หมื่นหนึ่งนะครับผม แล้วก็ได้เนี่ยครับ เมลอนพาเฟ่ นะฮะ หนึ่งอันนะครับผม นี่ มีความสามารถในการเพิ่ม เอช พี เอช พี เต็มนะครับผม แล้วก็ได้รับผลไคลี่เลเวลสิบนะครับ อ่า แต่ไอเทมนี้จะถูกลบออกเมื่อถึงวันที่ สิบห้า นะครับ ก็รีบกินรีบใช้เข้านะครับผม อันนี้ก็จบ quest ที่สองกันไปแล้วนะครับผม อ่า ต่อไปนะครับเป็น quest ที่สามนะครับผม quest ที่สามเนี่ยเป็น อ่า quest แลกเมลอนนะครับผม เราต้องหาเมลอนนะครับ ผมที่ผมบอกเมื่อกี้ให้หามาเผื่อนั่นแหละนะฮะ เอ็ม พี ซี มันอยู่ทางขวา คุณลุงคนนี้ละมั้งนะฮะ ใช่นะครับผม คุณลุงคนนี้เนี่ยชื่อเมโลนนะครับผม คุยกับแกนะครับผม นี่แกบอกให้หา sweet melon อ่า ผมหามาแล้วนะ หามาเผื่อแล้วที่ไปเมื่อกี้มานะครับผม ก็หามาเผื่อนะครับ สิบอันนะครับผม ปึ๊บ อ่า แลกได้ที่ค่านะครับผม แลกปึ๊บ เราแลกหนึ่งอันนะ คือเราแลกกี่อันก็ได้นะครับผม เนี่ย สูงสุดเขาร้อยอันนะครับผม ก็ อ่า ถ้าแบบว่าเวลาเราเก็บเวลอะไรเงี้ย แล้วเจอไอ้ตัวที่มันสวิตตี้นะครับ ไอ้โปลิงสีเขียวเมลอนนั่นเอง แล้วก็เก็บเก็บเก็บมานะครับ ถ้าครบสิบอันก็เอามาแลกนะครับผม อ่า เราแลกได้หนึ่งอันนะครับผม อันนี้คือจบ quest ที่ quest ที่สองแล้วนะครับผม เป็น quest จบอีก quest หนึ่งแล้วนะ มันก็คือการเอา Sweet Melon มาแลกเป็นไออะไรเนี่ย อ่านชื่อยากยังซัสซิอย่า อย่าให้ผมอ่านมาเลยนะครับผม ผมอ่านไม่ออกจริงๆนะฮะ เอาเป็นว่าได้ไอเนี่ยแหละนะฮะ แล้ว quest ที่สาม quest ที่สามเดินลงมาหน่อยหนึ่งปึ๊บ ไหนอยู่ไหน นี่ เอ พี ซี ชื่อว่า เอ พี ซี ผู้หญิงนะครับ ชื่อ พาวโดล่า พาวพาโดล่านะฮะ อ่า เรา quest นี้ก็คือเอาไอเนี่ย ไอที่เราเพิ่งแลกเมื่อกี้สิบอันนะ แลกมาเป็นอันนี้อันนึงใช่ไหมครับ เอามาแลกตรงนี้นะผม เป็นการประกวดเมลอนยักษ์นะครับผม ซึ่งเนี่ยครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือไปเอาอันนี้นะครับผมมาแลกมาส่งให้ เอ็น พี ซี ผู้หญิงคนนี้นะครับผม อ่า แล้วก็จะวัดกันว่าใครแบบว่าได้รางวัล อ่า มันจะมีรางวัลผู้เข้าร่วมงาน รางวัลปลอบใจ รางวัลรองชนะเลิศ รางวัลใหญ่นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนะครับ นี่ครับ รางวัลใหญ่สุด คนที่ได้อันดับสถิติดีสุดตอนนี้ก็คือท่านซาร์กนะ เค เอ แซด จี นะครับ ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับ มันเป็นวัดขนาดเลมอนนั่นแหละ ปุ๊บ อ่า งานประกวดต้องส่งเข้าประกวดครับ แล้วก็ส่งเข้าไปเลยนะครับผม ส่งปุ๊บ ปั๊บ โอเคนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ ได้ส่งเข้าประกวดไปแล้วนะครับผม นี่ ตรวจสอบสถิติปัจจุบันนะครับผม ซึ่งเราไม่น่าจะติดนะครับผม ถามว่าอันนี้มันมีประโยชน์อะไรใช่ไหมครับผม มีประโยชน์ก็คือเราสามารถนำไอ้อันที่อันที่เราไปแลกนะ ที่เป็น ซับซิเชียตอะไรสักอย่างเมื่อกี้นะครับผม อันเนี้ยอันที่ผมเปิดจอทิ้งไว้เนี่ย มาแลกได้เรื่อยๆนะครับ โดยของรางวัลเนี่ยจะเป็นแบบสุ่มนะครับผม ก็คือหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถมาประกวดได้หนึ่งครั้ง อ่า ถ้าเป็นครั้งที่สองของวันนั้นนะ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วแต่เลยครับ เพิ่มหลังจากหนึ่งขึ้นไปนะครับผม ก็จะเป็นการสุ่มของนะครับ ซึ่งของที่สุ่มได้ก็จะมีโอการ์ดอัลบั้ม อ่า กล่องไว้ อ่า โอเวอร์เลดบ็อก เอช อี อะไรพวกนี้นะครับผม ก็เป็นของที่ค่อนข้างจะมีค่านิดนึงนะครับผม ก็ quest ที่สองนี้ก็เอ่ออ่า quest นี้ก็ลองเอามาได้นะครับ ก็คือไปตีโปลิงตีโปลิงเมลอนนะครับ แล้วก็เอาสิบอันไปแลกกับคนผู้ชายคนข้างบน แล้วก็เอาไอ้ที่แลกมาเนี่ยมาแลกกับคนนี้นะครับผม อ่า ก็ถือว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ระหว่างเก็บเลเวลแล้วก็ตีโปลิงไปด้วยนะ อย่างเมามันนะครับผม อ่า โอเคครับ ต่อไป quest สุดท้ายนะครับผม quest สุดท้าย มันจะอยู่ที่พิกัด หนึ่งร้อยหก หกสิบสาม อ่า เดี๋ยวกด where แป๊บหนึ่ง หนึ่งร้อยหก จะอยู่ทาง น่าจะทางซ้ายนะครับผม หนึ่งร้อยหกจุดๆเลยเลยเลยคนนี้คนนี้ นี่ เอ็น พี ซี ที่พูดได้เนี่ย ชื่อ นันนานินันนาบินะครับผม นี่ค่ารวบรวม Sweety Skin อยู่นะครับ Sweety Skin เนี่ย ก็ได้จากไอ้โปลิงเมลอนนั่นแหละครับสิบอันนะครับผม แล้วมาแลกเมลอนจุยนะครับผม อ่าแต่บังเอิญผมมีไม่ครบไงผมมีอันเดียวนะครับผม อ่าก็เป็นอันนี้คือ quest ที่สี่นะครับ แลกได้ Sweet Melon Juice นะครับผม Sweet Melon Juice หน้าตาเป็นไงวะ อ่าอันนี้นะครับผมก็จะแลกได้นี้นะถ้าไปหาของมาครบนะครับก็ จบกันไปแล้วนะครับสิบ quest เอ้ยสี่ quest ไม่ใช่สิบ สี่ quest นะครับก็จะเห็นว่ามัน quest ง่ายๆครับก็คือเริ่มแรกนะครับเป็น quest หลักก่อนก็ไปคุยกับคุณลุงหัวโล้นนะครับผมคนข้างล่างทางซ้ายนะครับ คนนี้ อ่าคนนี้นะครับผมแล้วก็ไปหา อ่า Sweet Sweet Melon นะครับห้าสิบอันนะครับผมมาส่งลุงแกก็คือจบ quest หลักนะครับ ต่อไปก็เป็น quest รองของลุงแกก็คือส่ง ice block นะครับผมที่ผมไปส่งที่พายอนนั่นเองนะฮะ อ่าอันนั้นคือ quest ที่ทำแล้วได้คอร์สนะอยู่ที่ลุงนะครับผมจำไว้ว่าอยู่ที่ลุงนะครับทำทุกวันนะฮะพยายามทำทุกวัน แปดวันได้คอร์สนะครับสู้ๆครับ ส่วน quest รองก็จะมี quest quest ที่สองก็จะเป็น quest แรกอ่า Sweet Melon สิบอันนะครับกับไอชื่อยาวๆนั่นน่ะอะไรเมลอนสักอย่างหนึ่งครับผม ได้หนึ่ง หนึ่งเม็ดนะฮะแล้วก็เอาไอ้ชื่อยาวๆนั่นน่ะ เรียกไม่ได้สักทีนะครับจำชื่อแม่งยากมากนะครับผมก็เอาไอ้นั้นน่ะไปแลกกับผู้หญิงนะฮะ เอ็น พี ซี ผู้หญิงเพื่อประกวดเมลอนนะครับ อ่าพอประกวดได้วันละครั้งหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นของสุ่มนะครับผมอ่าก็ถือว่าเป็น quest ที่ดี quest หนึ่งนะครับผมอ่าก็จบไปแล้วนะครับกับ quest เทศกาลเมลอนนะครับผมว่าเมลอนนั้นเดี๋ยวข้าจะหั่นให้เองนะครับชื่อยาวมากนะครับผม ก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็เป็น quest ง่ายๆนะครับที่จริงผมอยากได้คอร์สมากนะครับแต่มันโกงไม่ได้ไง คือพวกเทศกาลก่อนๆมันจะเป็นแบบ ให้ของมาแล้วเอาของแปดอันไปแลกเป็นคอร์สแต่เดี๋ยวนี้มันแบบล็อกไว้ว่า เราต้องไปทำกับ เอ็น พี ซี แปดครั้งนะครับผมซึ่งมันโกงไม่ได้แต่ก่อนแต่ก่อนของมันฝากคาฟ้าได้ไง นะฮะเราก็ทำแบบ สร้างมาหกตัวทำแม่งหกตัวเลยครับสองวันก็ได้คอร์สแล้วอะไรแบบนี้นะครับผม แต่นี้เขาปรับแล้วไม่ให้โกงนะครับผม ก็ทำกันไปนะครับแปดวันนะครับผม อ่าก็น่าจะเข้าใจกันเนาะนะฮะ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ